ฮัลโหล ปิ้งปิ้งกลับสวัสดีครับวัยรุ่นครับผม ก็คลิปนี้พี่จะมาจูนรถคันนี้นะครับ เป็น มันอยู่คันท้ายสุดเลยนะครับ อยู่คันท้ายสุดเลยครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันชื่ออะไรครับ ก็ก่อนอื่นก็ทำเครื่องให้เป็น 1695 HP นะครับ หรือเครื่อง400,000นั่นเองนะครับ ซื้อเครื่อง400,000ซื้อเทอร์โบ200,000ครับ ซื้อยาง10,000ซื้อท่อซื้ออะไรเรียงไปเลยนะครับทำให้เป็น 1695 HP ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกขนาดยางนะครับน้องๆนะครับเดินไปให้บนสุดแล้วก็เดินลงมา2 step นะครับ นี่ครับผม เป็น hypercar ที่เบาที่สุดนะครับ ก็สูตรเกียร์ก็นี่เลยครับผม แรงๆครับ5วิครับผมสับ5วิครับ นี่ครับจัดทรงก็ทรงนี้นะครับน้องๆทรงอย่างหล่ออ่ะ ศูนย์ถ่วงก็ reset เหมือนเดิมครับผมเหมือนทุกๆคลิปนะครับ เหมือนทุกๆคลิปครับ ก็ก่อนเข้าเกมก็มาซื้อยาง 6,000 นะครับ แล้วก็ซื้อยาง10,000ตามอีกทีนึงนะครับ นะครับ ซื้อยาง10,000ตามอีกทีนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองรถกันครับ เอาละครับน้องๆครับพอมาถึงสนามแข่งใช่ไหมครับ เราก็มา burn ยางก่อนนะครับ มาอุ่นเครื่องก่อนนะครับน้องๆเครื่องยิ่งร้อนยิ่งดีนะครับทำให้ยางเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยก็ดีนะครับน้องๆมันจะแรงจัดเลย เอาละครับน้องๆครับ รอบนี้พี่ก็จะมา ขับปกติก่อนนะครับ เครื่องก็ พอได้ร้อนอยู่ครับ แต่มันยังร้อนไม่ดีครับผม ยังไม่เข้าที่นะครับ ยังร้อนไม่จัดครับ เวลาก็อาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ากี่วิครับ กี่วิครับ 7.20 ครับผมนะครับ เครื่องยังไม่ร้อนเวลาก็ได้ประมาณนี้นะครับ 7.20 กว่าครับ นะครับ อันนี้เครื่องร้อนแล้วครับ พี่ก็ได้ไปอุ่น อะไรมาเห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์ยางพี่แบบ ขึ้นแล้วอ่ะ นะครับ burn ยางด้วยนะครับ burn เดี๋ยวมาดูนะครับ นะครับ ออกตัวดีมากครับผม ออกตัวนี่แบบพุ่งเลยครับ พุ่งฉิวเลยครับ กี่วิครับ 7.15 ครับผม เห็นไหมครับ อย่างแรงอ่ะ เอาละครับน้องๆครับ รอบนี้พี่ก็จะมาสับนะครับ มาสูตรสับของเรานะครับ นะครับ สับรัวๆครับ รัวๆครับ ยิ่งสับเร็วยิ่งแรงนะครับน้องๆ ถ้าอยากแรงๆก็ต้องสับแรงๆนะครับ สับเร็วๆครับ 5.93 ครับ ยังไม่แรงครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับน้องๆ มันต้องแรงกว่านี้ครับผม เกียร์นี้ครับ นะครับ รัวๆครับ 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 นิ้วจะล็อกครับ 5.78 ครับผมน้องๆอย่างเอาอ่ะโคตรแรงอ่ะน้อง ก็ลองทำตามดูนะครับ ทำให้เหมือนพี่เลยนะครับอุ่นเครื่องด้วยนะครับ อุ่นเครื่องก่อนนะครับค่อยแข่งก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายฮัลโหลปิ๊งปิ๊ง